สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเราได้สั่งเลื่อยยนต์มานะครับ เป็นยี่ห้อนิปปอนนะครับ รุ่น ห้าพันสองร้อย นะครับ สองที นะครับ เราก็ แกะออกมาแล้วครับ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยได้เครื่องประมาณนี้นะครับ เครื่องประมาณนี้นะครับ เราจะทำการ เอาไปลองเลื่อยดูนะครับ สมกับราคาที่โฆษณา ไหมครับ แต่ของได้มาตรงปกนะครับ นะครับ เราจะเทน้ำมันแล้วก็ วัสดุที่แถมมานะครับ อุปกรณ์ที่แถมมาก็จะได้ ของ ตะไบหนึ่งเส้นแล้วก็หกเหลี่ยมสองตัวแล้วไขควง กุญแจครับ เกียร์ถอดโซ่ถอดหัวเทียน ก็ได้บาร์มาตัวหนึ่งแล้วก็โซ่ ของตรงปกแต่ กรองนะครับ ได้ จะมีลูกยางตัวนี้นะครับ แต่ทางร้านไม่ได้ให้มานะครับ กรองตัว ยางตัวนี้นะครับ เราก็เลยเอาแกะของเก่านี่แล้วเขาไปใส่ใส่ที่นี่นะครับ ใส่กรองตัวนี้เพราะมันสำคัญมากนะครับ กรองตัวนี้ ยางตัวนี้สำคัญนะครับ เราจะทำการเติมน้ำมันแล้วเอาไปทดสอบดูครับ ผสมสองทีด้วยครับ สองทีด้วยครับสองฝา เครื่องใหม่ๆนะครับใส่ ไปเลยครับสองฝา เติมน้ำมันหล่อลื่นโซ่ไปด้วยนะครับ มันดำ นี่เราจะเอาไปสตาร์ทดูนะครับ ครับเครื่องก็โอเคนะครับ ตามสภาพนะครับ เครื่องใหม่นะครับ แรง ห้าพัน ห้าพันสอง นะครับรุ่น ห้าพันสอง ใช้ได้นะครับ